เดี๋ยววันนี้จะทำคลิป แกล้งลิปดา ตอนนี้ลิปดาอยู่ข้างล่างคนเดียว ลองดูนะว่าถ้าสมมุติว่าผมแกล้งปิดไฟ หรือแกล้งแบบทำเสียงหมาหอนอะไรเงี้ย ว่าลิปดาจะกลัวไหม ตอนนี้กำลังอยู่ข้างล่างน่าจะดูทีวี เดี๋ยวลองดูกัน
We will scare the T V woman very much. Thank you. Well, Mikey, are you ready? It's going to be an incredible adventure.
Of course, J J. I'm always ready. Hurry up and run. It's going to be a lot of fun.
เปิดเลยไม่เป็นไรลมมันร้อน
หยุดนะส่งไลน์มาซะดี
เออครับมาดิ
ๆไปด้วยส่งไลน์มาเดี๋ยวนี้นะ เอาอย่างนี้
ก็เอาน้ำ
เครียดด้วยเครียด เออ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับผม
ขอตรวจหน่อยได้ไหมครับ
ตรวจภายในเหรอครับ
ใช่ครับที่นี่ต้องสิบแปดบวกนะครับคุณรู้คุณรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไมทะลึ่งอะครับเนี่ย
สิบแปดบวกเลยนะครับแต่ว่าคุณเข้าไม่ได้นะเนี่ย
โอ้ร้านคุณ เชฟ
คนเต้นสวยไหม
ว้ายว้าย
มีคนเมาด้วย จัดการหน่อยนะ
ครับผมครับผม
เออคุณผู้หญิงครับอย่าไปไหนอ่ะอ่าผมขอ นมครับ
อืมได้ครับได้
มาแล้ว
จะบ้าเหรอคุณมันไม่มี
เอาเลยเอาเอา กินอะไรดีนะคุณกินอะไรเอาคุณ คุณผู้หญิงกินอะไรครับเนี่ย
วายน่ะ
อ่า
แต่
ครับ
อันนี้ครับ
นี่เหล้าเหรอครับ
มันคือเป๊ปซี่ผสมในเหล้าเรียบร้อยแล้วครับ
เอ่อผมขอเอาแบบคุณผู้หญิงได้ไหมครับ
อืม
แก้วหักหน่อยได้เปล่า
โอ๊ยปวดมาก
มีอะไรที่แบบไม่จำเป็นต้องแบบแอลกอฮอล์ไหมอ่ะพอดีผมแพ้อ่ะ
เดี๋ยวจะลองใช้เนี่ยไม้ม็อบ ไปยื่นหน้าประตู ดูซิจะกลัวไหม
โอเคโอเคครับบอย โอเคโอเคครับบอย
ครับ
เออคือลูกค้าคนเนี้ยเขา บอกว่าต้องการอะไรเหล้าทุกอย่างเนี่ยแหละ
นี่มันเสียเสีย ผมยืมวันนั้นอ่ะ
เสีย
ตาย
อย่าอย่าอย่าเล่นแบบนี้ครับ
ใคร
เสี่ยงนะ
ใคร
แม่ง เฮ้ยเนี่ย
ใคร
เออคือลูกค้าคนเนี้ยเขา บอกว่าต้องการอะไรเล่าสักอย่างเนี่ยแหละ
เสียเสียแบบริมอันนั้นอ่ะ
เสียอะไร อย่าอย่าอย่าเล่นมุกนี้แล้ว
หน้าต่าง
ใคร
เกลียดนะ
ใคร
แม่
ใคร ใคร กลัวเหรอลูก พ่อจะมาถูบ้าน
ล่ะเดินไหวเปล่า
เราไม่ไหวอ่ะ
เออ อ่ะ โอเคถึงหน้าบ้านละเธอน่าจะเดินไหวแล้วใช่ไหม
อ๋อนี่บ้านนายเหรอ อ๋อ
ใช่
สวยจังเลยนะคะ
ใหญ่ไหม
ได้
เออใหญ่ก็เข้ามา หุยข้างนอกหนาวเนาะเดี๋ยว ตากแอร์ก่อนเอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันอ๋อตากเตาผิวเอ้ยเตาเผา
โอเค
เอาเลยจัดการเลยอู้ ลองอูหน่อย
โอ้
เป็นไงเตาเผาสวยไหม
สวย
อันเนี้ยเอาไว้ย่างไก่นะ เวลาแบบเวลาเราหิวอะ
ฮะ
ใช่
อ่ะนี่นายย่างไก่ตรงนี้เนี่ยนะ
ทำไมอะ ปกติก็ย่างไก่ตรงเนี้ยแหละเวลาเธอหิวเธอก็ย่าง ย่างไก่ตรงเนี้ยเดี๋ยวไก่อยู่ในตู้เย็นนะ
เออ เออเออเออโอเคโอเคโอเค
ใช่คือคือเรามีเรามีอยู่หรอกอะนะห้องครัวแต่ว่า ครัวใช้แล้วเปื้อนอะขี้เกียจล้างจาน
อ๋อ
ใช่ใช่ ขึ้นไปนอนข้างบนได้เลยห้องเรา
โอโอเค
อาบน้ำแล้ว ทำเหมือนบ้านตัวเองเลย จะว่าไปแล้วเนี่ยมีสาวมาอยู่ที่บ้าน
ไม่กลัวเหรอ
กลัว
ทำไมไม่กลัว
สุภาพบุรุษ
พ่อดูพ่อพ่อพ่อมาลองพ่อมาลองถ่ายคลิปว่าลิปดาจะกลัวผีไหมสรุปลิปดาไม่กลัวเลยทำไมไม่กลัว
อ่าหนูไม่กลัว
ทำไมอ่ะทำไมหนูไม่กลัวผีอ่ะ
เพลงนี้มันตลก
เอาเหรอ พ่อเปิดเพลงหลอกดันตลกอีก โอเคเพราะฉะนั้นดีมาก สอนบอกเพื่อนๆนะว่าผีมันไม่มีจริงใช่ไหมไม่ต้องกลัวใช่ไหม ลิปดาอยู่คนเดียวได้สบายเลยบ้านเนี่ย โอเคบ๊ายบายเพื่อนนะ บ๊ายบาย
ลิปดาจอมแก่น